Happy birthday to you อ่ะมาเป่านี้
เอาเป่าเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้า
อ่ะณนนท์เป่าอันนี้
เป่า
ณนนท์เป่าอันนี้
เป่า ค่ะ
โอ้โหดูเขาดูเขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหนูหนูอย่าคว้านะครับ
อ่ะลองดูสตรอเบอรี่
เทียบพังแล้วจะได้ได้
อร่อยลูก
ลองชิมดูลองชิมดูก่อน
อร่อย
มันไดโว่มากเลยนะมันกินทุกอย่างเป็นหมด
แล้วมันกินทุกอย่าง
เขากินมากแล้วเขาก็ร้อง
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ้ำเลยลูกอ้าปากอ้ำโอ้โหอร่อยนะ
หวานหวาน
หวาน
อันนี้อันนี้
สตรอเบอรี่ป่ะ
ไหน
เออเบอร์ยี่
โอ้ชอบสตรอเบอรี่นะไหนหนูจะเอาอะไรนะ ไปกินเค้กเหรอ ไหนเค้กไหน
กลับไป
อันนี้อันนี้อันนี้
อันไหนอะ
อันนี้
อันไหนอะ
อันนี้
ให้พ่อ
นี้หรือเอาอันนี้
แล้วหนู แล้วหนูร้องจะร้องเพลงวันเกิดได้ไหมเนี่ย Happy Birthday ร้องเป็นยัง จะกินเค้กอ่ะ นี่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 เห็นไหมเขาร้อง
แปดอันเนาะ
ปักไปเลยปักไปเยอะ
เป็นอันเลยเหรอโอเคโอเค
นี่นี่นี่อ่ะ Happy Birthday ร้องเร็วลูก ยังร้องอยู่เลยอ่ะ Happy Birthday to Happy Birthday to
หนูรอมากเลย
ได้ได้ใส่เสื้อสีลูกเป็นกัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
แต่มันเกิดอาม่าค่ะ
โอ้ยน้องพีเป่า
น้องพีอะไรน้องพี
ๆนาราไม่เหลือให้อาม่าเป่าเหรอลูก
วายวายวายพี่
จุดอีกจุดอีกรอบจุดอีกรอบ
อ่ะเดี๋ยวจุดให้อาม่าเป่านะ
วางจ้านารามี
น้องภูมิใจเลย
นาราให้อาม่าเป่าอันหนึงก่อนได้ไหมคะ
ให้อาม่าเป่าก้อนนี้
ซ้อมไว้ก็ใช้ได้นี่
น้องพีมาลุยนะ
อ่ะพิธีพิธีเป่า
เดี๋ยวให้พี่ธีเป่าด้วยนะ
นาราให้น้องเป่าก่อนแล้วนาราค่อยปิด
นาราเป่าประโยคสุดร้องประโยคสุดท้ายให้อาม่าอีกรอบสิลูก
นาราลอง hap สิ
โอเคไหม
โอเค
อ่ะนาราลองทีสิ
อ่ะ
Happy birthday
เอาประโยคสุดท้ายก็พอ
Happy birthday to you อาม่าเป่านี้
อ่ะเป่าเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้า
อ่ะณนนท์เป่าอันนี้
เป่า
ไม่เป็น
ณนนท์เป่าอันนี้
เป่า
ณนนท์เป่าอันนี้
อ่ะเป่าพิธีเป่า
อีกเถอะค่ะ
อ่ะอย่าไปบังนี่นะเป่าเร็วพิธีเป่า
โอเค
น้องพีชอบเป่า
ใครกล้ากินบ้างเนี่ย
มันเกิดอาม่าให้ของขวัญอาม่าก่อนไหม
น้องพี
น้องพีนี่น้องพีชอบมากเลย เอออร่อยซอยเท้าดูซอยเท้า
พี่
ยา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 ย
เค้กนะอ่ะนั่งนั่งลงได้ไหมลูก นั่งลงดีๆได้ไหมโอเค นั่งรอนั่งรอคอยลูกคอย
นี่นี่ดู
เอาตรงนะ
เม็ดละหนึ่งกะรัต
โอ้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 ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ว้าว
ให้ลูกเธอกิน
ว่าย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 
ป้านุชกินรสอะไร ใครใครกินรสอะไรเลือก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินไม่ได้กินไม่ได้อะไรเนี่ยลูก
นี่อาเป็นคนเลือกดีไซน์
โอ้ยลูกลูก
โอ้อยากกินมากเลยโอ้โหอยากกินมากเลย
พี่กินไม่ได้หนูแปรงฟันแล้วลูกเดี๋ยวกินพรุ่งนี้เนาะ
แล้วให้เขากินไม่เหอะยกเว้นน่ะวันเกิด
บนปากเอาหน่อยนึง
พี่ทีบอกมามีผู้ชาย
ว่าอีกยัง
โอ้ยระวังลูก
ฟัง
อาม่าตัดเค้กก่อนอาม่าตัด
มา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 นะมาตัดเค้ก
ใจเย็นอ่ะอ่ะไปนั่งนี่นั่งกับหมามีนั่งกับหมามี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมาไปนั่งกับหมามีไปนั่งกับหมามี
มากินนี่มาตัดเค้กใหม่โทรศัพท์หายไปแล้ว
ค่ะ
โอ้โหดูเขาดูเขา
โ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหนูหนูอย่าคว้านะครับ
อืม
นั่งเฉยๆนะครับ
ตัดกับอาม่าเองถามอาม่าเปล่าคะ
จะไปไหน
เฮ้ยระวังระวังระวังน้องพี่พัดพี่นุชช่วยจับ
เก่งมากเลย
ช็อกโกแลตอยู่ข้างในบ้านหนูเห็นตรงนี้
เจี๊ยบระวังเสื้อ
ไม่ใช่อาม่าลากมันออกมาขนาดนี้แล้วไงเจี๊ยบเองดีกว่า
ใจคอไม่ดีจอยให้ให้ลูกกินได้ไหมอ่ะ
ให้กินไปเถอะจอย
สงสารจอยมาดูเลย
เออนานๆทีจะเป็น
นี่เธอตัดมาให้ฉันเหรอ
จอยกับพี่บีมสองคนไง
อุ้ยไม่เอามันเยอะไป เธอเอาไปกินกับน็อตแล้วกัน
เดี๋ยวว่าน็อตไม่น่ากล้ากินรสนี้
พี่ทีนั้น
นั่ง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 
พี่ทีอยากกินเค้กไหม
เก๋
กินเค้กไหมลูก
มาม่ากินรสไหนคะมาเขากินรสไหน
รถไหนก็ได้ตัดมาเถอะ
เอ อ
กินสองรสเลยแล้วกัน
ไม่ต้องไม่ต้องรถเดียวก็พอไม่ต้องสอง
รสเดียวเราพยายามกินอันนี้กันอยู่
เออยำกินอันนี้ให้หมด
กินด้วยกันชิ้นเดียวแล้วกันเนาะหรือแยกกัน
ไม่ไม่ต้องตัดชิ้นใหญ่
โอ้
เดี๋ยวกินไม่หมด
เวลามันเล็กอะมันร่วง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรานะ
เล่ายังไงดีอะ
ต้องป้อนลูกไป
อันนี้มันเป็นชีสเหรอ
อ่ะแม่กินก่อน
อ่าแม่จะตก
ไม่อยากให้กินอ่ะแปรงฟัน
เออเดี๋ยวตก
ไปเถอะ
เฮ้ย
ระวังหัว
แต่มันไม่ใช่ทุกวันหรอก
โน่จะเห็นด้วยไม่ใช่ทุกวัน
ไม่เอาวะ
อ่ะ
ป้อนไปแล้ว เดี๋ยวไปแปรงฟันให้ลูกฉันด้วยนะพี่ลูกอีใหม่ทำ
อ่ะใหม่กินชิ้นนี้กับน้องพีณนนท์กับนารากินสตรอเบอรี่แล้วกัน
มาม่ามา
รอเดี๋ยวนี่รอเดี๋ยว
ใหม่นะ ไม่ต้องท่องอะไรเลยทั้งนั้น ไม่ต้องเชิญอะไร
อย่าอย่าให้เขากินสีดำนะอย่าให้เขากินช็อกโกแลต
ไอ้คนนี้ก็จะมามามา
มามา
happy มากมาก
นี่ของนาราของมาอาม่ากินรสไหน
กูดไหมครับ ดีเนาะ
อาม่าจะกินรสไหน
ไหนก็ได้ อันนี้ก็ได้
ขา
ชิ้นใหญ่มากเลย
เอาอะไรลูก เอาอีกเปล่า ให้หมามีป้อนนะหมามี
ทุกคนพูดด้วยแบบแปดสิบเดซิเบล
กินกันค่ะ
โอ้
พี่ธีครับ นันนนท์กินกับพี่ๆนะ
อ่ะนารานารานั่งตรงนี้มา เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เทียบตัดชิ้นขนาดนี้ใครกินเนี่ย
อ๋อนี่ตรงนี้
เดี๋ยวว่าตอนนี้ยังไม่พอ
ปากเปื่อยเลยเช็ดปากก่อน เออมันมี พี่น้องมีส้มยังคะ เราสองคนช่วย
เออนั่นนนท์ก็แปรงฟันแล้วนี่
แป้งจะเตรียมให้เขากินไอ้ขนมเค้กอยู่แล้วยังไม่ได้แป้ง อากงเอารสไหนคะ
ดีป้าช่วยพี่
เนี่ยนะโอ้โหตัด
พี่นุชเอารสไหน
พี่นุช
พี่นุชเอานี้
อ่ะแม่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 
ตัดคนละชิ้นนะ
อ๋อ
อาเมะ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 
น้องพี
อาเมะ
เพราะนะ
อาเมะโอเค
มันมีรู้แล้วลูก นี่ไงมันมีกำลังตักให้ใช่ไหม
เจี๊ยบ
พี่ที พี่ทีมัวแต่เล่น เอากินเค้กมันมีนึกว่าพี่ทีไม่ขอซะแล้ว
กินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกินตอนนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อนกลับบ้านเนาะ
ถ้าเกิดไม่เรียกฟ้ากินเพื่อจะใช้ชีวิตยังไง
อะไรนะลูก
ไม่ได้เหนียวเรื่องแบบนี้หรอก
เอาอีก
เอาอะไรลูก
เอาแล้วน็อตนะ
เราเอาไปแล้ว
ต้องบอกอร่อย
เราคืออะไรแบบ
ไม่กล้าใจไม่กล้าบอก
ไอ้
อ่ะพี่ตีครับ
นั่งดีๆนั่งดีๆครับ
กินกินเสร็จแล้วฟินมากอร่อย
เอาสตรอเบอรี่บ้างไหมให้ลูกลองชิมดู
สตรอเบอรี่นะ
ดูให้น้องชิ้นใหญ่ลูก
เปรี้ยว ลองดูนิดนึงนิดนึงนิดนึงลูก
แต่ให้อีกจานหนึ่งเลยไหม
นิดเดียว
เอาไหม
ชิ้นเล็ก
ลองไหมลองไหมครับ
ๆลองดูลองดูเผื่อชอบไง
เอาไหมเดี๋ยวอีกตัดให้หรือจะเอาแต่สตรอเบอรี่ไปกินอย่างนี้เหรอ
นู่น
เออเราลืมไลฟ์สดไปให้หมูอ้วน
เออจริง
โอ้พี่ที หนูตกขอบแล้วลูกมานี่มา
พี่ทีเหมือนยืนเบ่งอื้ออยู่เลยอ่ะ อื้อปะลูก
หนูไม่รู้
ขอโทษนะ ก็นิดนึง อ่านี่ของลูกเธอ
มั่วมากเลย
อ่ะลองดูสตรอเบอรี่
เทียบพังแล้วจะได้ได้
อร่อยลูก
ลองชิมดูลองชิมดูก่อน
อร่อย
มันมันไดโว่มากเลยนะมันกินทุกอย่างเป็นหมด
อืมแล้วมันกินทุกอย่าง
เขากินมากแล้วเขาก็ร้อง อร่อย
เอานี้ไหม
อร่อยไหม
โอเค
โอเคแล้วนี่ไม่ใช่เค้กหรอครับ
ไหนเค้กเหมือนกันนะลูก
แม่ช้อนใหญ่ดู
เค้กของน้องพี่คืออันนี้ อันอื่นไม่ใช่
ดูพี่ทีดิพี่ทีเป็นอะไรอะลูก
พี่ทีอื้อ
อายุกว่า
พี่ทีไม่กินอ่ะ
นี่ไงอันนี้ลูกเหมือนกัน
พี่ทีเขา
ไงอร่อยไหม
ใช่เหรอ
ไม่รู้กำลังรวบรวมสมาธิอยู่
น่าจะอื้อ
เขาบอกไม่ไม่กินแล้วได้ไหม
ได้
รู้ไหมพี่นุช
เอายี่จ้ะเอายี่เอายี่เอายี่
เอาสตรอเบอรี่แล้ว พี่นัทเอาอะไรป่ะคะ เอาเพิ่มไหมพี่จะตักให้พี่นัท
ไอ้ตรงที่มีน้ำลายลูกพี่พี่เอามากินเองแล้วน็อต
โอ้ย เดี๋ยวเอ่อ
อ่า
อ้ำเลยลูกอ้าปากอ้ำโอ้โหอร่อยนะ
หวานหวาน
หวาน
อันนี้อันนี้มามา
ตกลงเอาอันไหน เอาอันนี้หรืออันนี้
อันนี้
อันนี้
อันนี้เวียวเวียวเวียวอันนี้โอเค
สตรอเบอรี่
อันไหน
เออเบอรี่
โอ้ชอบสตรอเบอรี่นะ
นาทีนี้
โอ้
กินสตรอเบอรี่ยังลูก
โอ้ยเอามือไปล้วงปากอีกเดี๋ยวมือเลอะเทอะหมด
มันมีเริ่มจะถึงอุ้มไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ่าอ่ามา
เออ
เดี๋ยวไปอุ้มนี่ไงพ่อพ่ออยู่นี่ไง
พ่อพ่อไม่ได้ถือส้มไงโกรธ
โอ้โหหนักเลย
มาถ่ายใกล้ๆเลยทำไมคะทำไมคะกินเหรอคะ กินอีกไหมคะ
สตรอเบอรี่ลูก อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมตอบก่อน อร่อยไหมลูก
อร่อย
พูดก่อนอร่อยแล้วเดี๋ยวได้กินอีกชิ้นหนึ่งอร่อยไหมอร่อยไหมน้องพี
อร่อย
ไม่ไม่
เค้กอร่อยเหรอ
ป้อนให้นะ
ไม่เอาแล้วใช่ไหมอิ่มแล้วไม่เอาไม่เอาน้องก็ไม่เอา
มามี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 
เอ้าหนูไปหยิบที่ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยอย่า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 ดิ้นมากลูก เดี๋ยวมีตักให้กินได้ได้กินทุกคนลูก โอ้โหตายละ
ตอนพิธี
กินไปแล้ว
อ่ะพี่กินไปแล้ว
ตัดภาพไปตอนแรกไม่ให้กินเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกิน
นี่นี่ถ้าไม่ให้กินนะคืนนี้นอนไม่หลับนะเนี่ย
เออ อ่ะพี่ตีครับ
อาจจะฝังใจ ผมไม่ได้กินเค้ก
เห็นไหมอิ่มยัง
ตอนเย็นกินข้าวปากไม่กว้างขนาดนี้
อิ่มยังลูกอิ่มได้แล้วมั้ง
ทีนี้มัน
ไม่อิ่ม
ตอนที่ข่มมันลุกมากเลยนะรูปนั้นเดี๋ยวนี้หาไม่เจอว่าอยู่ที่ไหน
อยู่ในตู้นี่แหละยังเจอ
เหมือนมาก เหมือนจริง น้องทีเหมือนจอยมาก
ยิ่งตอนที่นั่งเล่นหมากรุกนะยิ่งเหมือนนะ
น้องพีรู้สึก happy มากเพราะอะไรรู้ไหมไม่ต้อง turn around ไม่ต้องจำ
เด็กๆอ่อนนี่น่ารักนะ
ไม่ไม่ถามชื่อพ่อชื่อแม่ก็ได้กิน
ตอนเล่นหมากรุกแบบเหมือนเหมือนเลย
เหมือนมากจริง
อ่ะป้อนพ่อมึงดิ
ต่างกันตรงที่ว่าเขามีคิ้ว
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
พ่อไม่เอา
นี่นี่ใครบอกว่าผิดคนเอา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 
โอ้ดูน้องพี่มองดิทำไมพ่อกิน
เอามาผิดคนนี่ไม่เชื่อเลยนะเนี่ย
รู้สึกชอบกินมากในวันนี้ ชอบเป็นพิเศษแล้วเนี่ย
เด็กๆก็ชอบอยู่แล้วเค้กตอนพวกเราเด็กๆนะ
เอาน้ำพี่สตรอเบอรี่หน่อยไหม
น้องบีนั่งมาแล้วมาแล้วเค้ก
นิดเอากันนิดหน่อยเพราะว่ามันเยอะว่ะ
อุ้ย
เบาๆ
ปากปาก
พอละพอละ เดี๋ยวเอาไปกินน้ำ